เป็นไงบ้างสู้ๆสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ
วันนี้
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ตอนนี้อยู่ในห้องโรงพยาบาลนะคะ มีเหตุต้องมาโรงพยาบาลนะคะ ตั้งแต่ตอนประมาณ สิบเอ็ดโมง เพราะว่า
เพราะว่าเมื่อเช้านี่ไปหาหมอที่คลินิก ก็คือจะทำการตรวจกระตุ้นปอด แต่
ไม่ใช่
ใช่ตรวจกระตุ้นปอด
ไม่ใช่ตรวจ
จะจะฉีดกระตุ้นปอด
ใช่ จะฉีด คือเป็นนัดที่ต้องฉีดกระตุ้นปอดให้น้องแฝดแล้วนะคะ ก่อนที่เขาจะคลอดออกมาเนาะ แต่ทีนี้ว่า เอ่อ วันก่อนนะดันพบว่ากลืนน้ำตาลนะไม่ผ่าน
อืม
แบบคัดกรองนะคะ ห้าสิบกรัม ทีนี้คุณหมอก็เลยนัดให้ ให้เมื่อเช้าเนี่ยมาตรวจใหม่ โดยการงดน้ำงดอาหารหลังเที่ยงคืน แล้วก็เจาะสาม สามครั้งทุกๆชั่วโมงเนาะ สรุปก็คือไม่ผ่านนะคะ ก็คือกลายเป็นผู้ป่วยเบาหวานตั้งครรภ์ในโค้งสุดท้าย แต่ทีนี้ว่าเราก็ไม่ได้กลับบ้านไปตรวจน้ำตาลที่บ้าน เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ต้องฉีดยากระตุ้นปอดแล้ว เพราะว่าใกล้คลอดมากๆแล้วนะคะ
อือฮึ
ทีเนี้ยยากระตุ้นปอดนะคะ เขาก็มีผลข้างเคียงคือคุณหมอบอกว่าเวลาฉีดกระตุ้นปอดเด็กให้เด็กในครรภ์เนี่ย จะทำให้ระดับน้ำตาลน่ะในเลือดอะสูงขึ้น
อืม
ซึ่งตัวเมย์เองเนี่ยที่ตรวจได้เมื่อเช้าก็คือ กลายเป็นโรคเบาหวานในขณะตั้งครรภ์มันก็เสี่ยง ทีนี้คุณหมอก็เลยบอกว่าต้องแอดมิท
แอดมิทที่โรงพยาบาลก็คืออ่าปอดก็คือถ้าหากว่าไม่ฉีดกระตุ้นปอดก็คือกลับไปดูแลที่บ้านใช่ไหมคุมอาหารที่บ้าน
ใช่คุมอาหาร แต่ว่าเราอยู่ในช่วงเดือนสุดท้ายแล้วอะที่ที่จะคลอดแล้วค่ะ
อืม
มันต้องฉีดกระตุ้นปอด ทีนี้คุณหมอเขาก็เลยบอกว่างั้นต้องแอดมิทที่ที่โรงพยาบาลนะ เพราะว่าเพื่อที่หนึ่งคือต้องควบคุมอาหารสำหรับคนเป็นเบาหวานน่ะ โดยเฉพาะ แล้วก็จะมีการตรวจเลือดค่าน้ำตาลอย่างเงี้ย
อือฮึ
หลังจากมื้ออาหารทุกมื้อนะคะ จนกว่าค่าน้ำตาลอาจจะอยู่ในระดับที่อยู่ในเกณฑ์ที่จะฉีดยากระตุ้นปอดได้
อือฮึ
เราก็จะทำการฉีดกระตุ้นปอดที่โรงพยาบาลเลย
วันนี้ตรวจตรวจนี่เขาตรวจยังไงเมย์แนะอ่าเป็นความรู้กับ เอฟ ซี หน่อยตรวจแล้วไม่ผ่านนี่คือตรวจยังไงไม่ผ่านวันนี้
คือคือน้ำตาล กลูโคสร้อยกรัม
อืม
แล้วก็มีการเจาะเลือดก่อนก่อนกินหนึ่งครั้ง พอกินน้ำตาลใช่ไหมคะก็จะหนึ่งชั่วโมงเจาะอีกหนึ่งครั้งดูค่าว่าต้องไม่เกินเท่านี้ในครั้งที่หนึ่ง
อืม
พอถัดไปอีกหนึ่งชั่วโมงก็ห้ามเกินค่านี้ พอถัดไปอีกหนึ่งชั่วโมงก็คือห้ามเกินค่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อ่าเมย์เนี่ยผ่านในครั้งแรก
อืมผ่าน
ผ่านครั้งแรกครั้งที่สองอะไม่ผ่าน <laughs> ทีนี้เขาก็เลยบอกว่ามาลุ้นครั้งที่สามถ้าผ่านก็คือ ก็คือผ่านสองไม่ผ่านหนึ่งแต่กลายเป็นว่าครั้งสุดท้ายอะ มันเกินมาแค่สองจากระดับที่เขาควรจะ อย่างร้อยสี่สิบห้าได้ร้อยสี่สิบเจ็ดมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืมของเมย์ได้ร้อยสี่สิบเจ็ด ถ้าร้อยสี่สิบห้าก็คือผ่าน
ก็ ใช่ ก็คือ ไม่ไม่ผ่านกลายเป็นผู้ป่วยเบาหวานในขณะตั้งครรภ์ หมายถึงเป็นเบาหวานในในคนท้องอะ
คุณหมอ อืม หมอก็เลยส่งตัวมาที่โรงพยาบาล
ใช่เพราะว่าเหมือนกับว่าพอมาโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ทางพยาบาลเนี่ยก็ เจาะเลือดด้วย แล้วก็ตรวจเสียงหัวใจลูก แล้วก็วัดความดันประมาณสองสามครั้งได้แล้วก็ฟังเสียงหัวใจอีก
อือฮึ
เรื่อยๆนะคะ อ่า อืมอาจจะเป็นเพราะว่าต้องเอาผลทั้งหมดอะให้หมอ เพื่อที่หมอจะได้ประเมินหรือเปล่าว่าจะให้ยายาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะก็จะประมาณนี้
ก็ลุ้นกันว่า อ่าอีกสี่คาบ ก็จะมีการดูผลใช่ไหมประมาณนั้นเนาะ อีกสี่คาบ
เห็นคุณหมอบอกว่า
คาบอาหาร
อย่างน้อยอ่ะสี่มื้อ
อืม
แล้วโรงพยาบาลบอกว่าพอเข้ามาถึงนะคะพยาบาลก็เลยบอกว่าห้ามกินอาหารข้างนอก ให้กินแต่อาหารที่พยาบาลจัดให้เท่านั้น
อ่าฮะ
ก็ไม่ถ่ายไว้อยู่นะ
<laughs>
ค่ะก็ต้องอยู่โรงพยาบาลไปจนกว่าค่าน้ำตาลจะอยู่ในเกณฑ์แล้วก็ได้ฉีดยากระตุ้นปอด
เอฟ ซี ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ามาโรงพยาบาลอันนี้คือมาคุมอาหาร ใช่ไหมเรามาคุมอาหาร
คุมอาหารเพื่อที่ คุมอาหารเพื่อที่จะฉีดกระตุ้นปอดให้น้อง
อืม
ก่อนคลอด
ไม่ได้ไม่ได้มีอะไร
ใช่ไม่ได้มี อะไรร้ายแรงแต่ก็ แต่ก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นคำว่าเบาหวานนะนะ
อืม
เขาก็ต้อง เหมือน ปลอดภัยเอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยต้องตรวจหลายอย่าง
ตอนนี้กี่สัปดาห์แล้ว
ตอนนี้สามสิบสอง
ประมาณ สามสิบสอง
บวกห้า
บวกห้าโอ้อีกสองวันก็สามสิบสามสิบสามแล้ว
ใช่
จริงๆกำหนดคลอดของเราก็คือ กำหนดเก้าเดือนนี่คือวันที่ยี่สิบแปด เอฟ ซี ประมาณยี่สิบแปดใช่ไหมเมย์ ประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนาะ
ถ้าเก้าเดือนจะประมาณยี่สิบหกยี่สิบแปด
ยี่สิบหกยี่สิบแปดนี่ก็คือ
ใช่
อีก ยี่สิบ วันเอง
แต่ที่หมอนัด
ก็ครบเก้า เดือน
แต่ที่หมอนัดผ่าคือเลยเก้าเดือนไปหน่อยนึง
อืม ถือว่าเก่งมากเลยนะเนี่ย <chuckles> เพราะว่าเราครรภ์แฝดเนาะ อืม
นึกถึงอาหารขนมที่เพิ่งกินไป
โอเค
ค่ะก็ถ้าถ่ายเมย์ช่วงนี้ก็คงเปลี่ยนสถานที่เป็นโรงพยาบาล
น่าจะอยู่ที่นี่ประมาณ อ่า อย่างเร็วก็อีกประมาณ หนึ่ง วัน ก็คือ สี่ ค่ำ ก็คือพรุ่งนี้
ทำไมหมอบอกว่าอยู่หลายวัน
สาม หลายวันก็
หลายวันนี่คือยังไง
อาจจะ อ๋อ ก็คือวันนี้อาจจะแบบว่า อ่า ให้คุ้นเคยก่อน แล้ววันพรุ่งนี้ก็คือเริ่ม อะไรอย่างเงี้ย ถึงจะเริ่มวัด
หรอ ทำไมหมอบอกว่าอยู่หลายวันหนูก็งงอยู่
อืม อาจจะ สองสาม วัน <chuckles> ตอนนี้ก็ถึงมือหมอแล้วนะ เอฟ ซี เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะอยู่ประมาณ สองสาม วัน แล้วก็
ไม่รู้แหละว่าคนกับหมาใครจะออกจากโรงพยาบาลก่อนกัน ปากแปรเขาก็รักษาตัวอยู่นะ
ปากแปร คุณหมอก็ส่งข้อความมาแล้ว
ว่า
ปากแปร ทานอาหารได้ ฉี่ได้
อืม หลังผ่าตัดใช่ไหม
หลังผ่าตัด แล้วก็ อ่า น้ำที่ออกมาจากท้องน่ะ
หลังผ่าตัด
หลังผ่าตัดก็อยู่ในปริมาณที่โอเคอยู่ ไม่ ไม่ถือว่าเยอะ
อ่าฮะ
แต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงที่ดูอาการอยู่
อืม
อืม อยู่ในอาการอยู่ ก็หมอก็ส่งภาพมาให้ดูอยู่ว่ารอยผ่าตัดเป็นยังไงบ้าง อะไรเงี้ย
อืม
อืม ก็
ก็มาลุ้นกันว่าคนกับหมาใครจะออกจากโรงพยาบาลก่อนกัน
แต่ปากแปรเขาทนมากนะ ทน เอฟ ซี เขาทนมากเลย แข็งแรงมาก เอ่อ ถึงแม้ว่าเขาจะมีอาการขนาดนั้นน่ะ แต่ว่าเขาก็ทานอาหารอะไรได้ปกติ
อืม
โอเคเนาะเมย์เนาะ อัปเดตใน เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี ส่งข้อความเข้ามาในคอมเมนต์อยู่ว่า ไม่เห็นคลิปของน้องเมย์เลย เป็นช่วงที่เราหายไปจริงๆนะช่วงนั้น
จะบอกว่าก่อนหน้าเนี้ยเมื่อวานยังยังแบบว่าคิดว่าตัวเองอ่ะจะไม่เป็นนะคะจะตรวจน้ำตาลผ่านอยู่เลยนะเมื่อวานนะแต่พอมาตรวจแล้วคือไม่ผ่านแล้วก็ได้เข้าโรงพยาบาลเลย
อืม ก็คืออย่างเช่นถ้าบอกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นี่คือผ่าน แต่เราได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ก็คือไม่ผ่าน ก็คือไม่ผ่าน
แต่ครั้งที่สองหนูก็ไม่ผ่านนะ
เหรอ?
ครั้งแรกครั้งเดียวที่ผ่านดีใจมากเลยอะพอทีเนี้ยมาเจาะครั้งที่สองไม่ผ่านก็ใจใจแป้วแล้วแล้วก็พอครั้งที่สามเป็นไง
อ๋อ อ๋อ ครั้งที่สามนี้อาจจะน้อย
เป็นไงเป็นกันปุ๊บเกินมาแค่สอง
แต่ครั้งที่สอง ครั้งสองเกิน เกินเยอะใช่ไหม?
เกินอยู่ประมาณสิบกว่า
โอ้ งั้นก็ถือว่าเยอะแล้ว เอฟ ซี งั้นไม่ต้องมานี่ <chuckles> ผมก็ลืมไปว่าถามครั้งที่สองว่าเป็นยังไงถามในครั้งที่สามนะว่าเมย์บอกว่าครั้งที่สองครั้งที่สามนะ เกินมาแค่สองเองพี่เน่งอย่างนี้ โอเคใน เอฟ ซี วันนี้ก็โชคดีได้อยู่ห้อง พิเศษแล้วก็คือได้ห้อง
ค่ะ
พักนะฮะ
เพราะว่าเมื่อจริงๆจะไม่ได้เพราะว่าวันนี้คิวโรงพยาบาลเนี่ยเยอะมาก แต่ทีนี้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแม่ๆบางท่านก็อาจจะรอคลอดเนาะ พอดีเมื่อกี้นะคะต้องให้พยาบาลเนี่ยมาตรวจน้ำตาลนะคะก็เลยหยุดไปนิดนึงนะคะตอนนี้ก็ ตรวจน้ำตาลหลังจากทานข้าวเย็นแล้วนะคะแล้วก็ เมย์ก็ยังไม่รู้นะว่าต้องทำยังไงต่อรู้แต่ว่า ต้อง ต้องแบบว่าคุมอาหารไปก่อน ถ้ามีอัปเดตคุณหมอยังไงก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ ลุงลุงป้าป้าทราบนะคะแต่ว่า จะบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้มีอาการท้องแข็งหรือท้องปั้นที่จะคลอดนะคะแล้วก็ความดันปกติแล้วก็หัวใจของน้องก็ปกติค่ะแต่ว่าค่าน้ำตาลไม่ปกตินะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นห่วงค่ะ